ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว มันกลายเป็นนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่บนฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงามอ่ะฟังสตางค์เป็นอะไรคะ อ่ะสวัสดีดอกบัวสวยงาม เด็กๆทำดอกบัวสวยงามแล้วก็สวัสดีค่ะ เก่งมากอ่ะเด็กๆเก็บขานั่งนิ่งๆมองมาทางนี้นะคะ มองมาทางนี้ วันนี้สัปดาห์ที่ห้าอ่ะสตางค์มือวางที่ปาก มือวางที่ปาก นั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆแล้วเอามือวางที่ตัก แล้วเอามือวางที่ตัก เด็กๆต้องเก็บขาแล้วก็ยืนตัวตรงแล้วมองหน้ามาหาคุณครูอ่ะสตางค์นั่งตัวตรงดูสิคะ สตางค์
ถ้านอนนอนอ่ะมันจะเป็นหมู่
หนึ่งสองสามอ่ะนั่งตรงๆคุณครูมีเกมเยอะแยะเลยมาให้เล่น วันนี้สัปดาห์ที่เท่าไหร่นะ สัปดาห์ที่
ห้า
สัปดาห์ที่ห้าเก่งมาก เราจะเรียนในหน่วยเรื่องอะไร อวัยวะและการดูแลรักษา ในหน่วยนี้แต่วันนี้คุณครูแตงไทยจะมาสอนเด็กๆในเรื่อง หน้าที่ของอวัยวะต่างๆ ซึ่งวันนี้คุณครูมีสื่อ อันนี้เป็นร่มใช่ไหมลูก แล้วก็ข้างๆมีอะไร มีอวัยวะต่างๆ เยอะแยะมากมาย แต่ก่อนอื่นเราต้องมารู้ก่อนว่าอวัยวะเรามีอะไรบ้างในร่างกายของเราอ่ะมีใครตอบได้บ้างยกมือว่า
มีตา
มีปากเก่งมาก แล้วก็อะไรอีก
มีหัว มีตา
หัวตาอะไรอีกคะ
มีคิ้ว
มีคิ้วอะไรอีก
มีตามีมือ
มีมือ มีอะไรอีก
มีหัว
มีหู มีตา มีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมลูก
มีตีมีคิ้วมีมีแขน
อ่ะ พอเรารู้อวัยวะว่ามีอะไรบ้างเราต้องไปรู้จักหน้าที่ของมันใช่ไหมคะ
สองด้วย
อ่ะเด็กๆรู้ไหมว่าปากของเราอ่ะมีหน้าที่ทำอะไรเอ่ย
เอาไว้ฟัง
อ่ะสตางค์สตางค์ปากเรามีหน้าที่ทำอะไรคะ
นั่นนั่นเอาไว้ฟังไว้ค่ะ
ปากเรามีไว้ทานข้าวแล้วก็มีไว้
กับนี่
มีไว้
คน
มีไว้พูดใช่ไหมคะ อ่ะเด็กๆหันหน้ามาหาคุณครูแล้วก็ยืนนั่งตัวตรงนะคะเก็บขาค่ะคุณลูก เก็บขาค่ะคุณลูกขา
มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราอยู่ในห้องเราสนใจแค่คุณครูนะคะ
คุณครู
ไม่ได้กินอะไรค่ะ แล้วก็ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วปากปากของเรามีหน้าที่ทำอะไรลูก
กินข้าวข้าวแปรงฟัน
กินข้าวแปรงฟันแล้วหูล่ะ
เอาไว้ฟัง
อ่ะก่อนที่เราจะไปรู้เรื่องสตางค์
เปิดประตูมา
เชิญค่ะ
ไอ้ยา
เชิญนั่งที่สัญลักษณ์ตัวเองเหมือนเพื่อนๆนะคะพี่ภู พี่ภู พี่ภูทางนี้อ่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้อะไรต่างๆคุณครูมีเรื่องเล่าให้ฟัง เมื่อคืนคุณครูนอนอยู่ห้อง เวลาประมาณตีสอง
เฮ้ยมันเปิดเอง
คุณครูได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวจัดการให้
มันดังแบบ ตึ้งตึ้งแบบเนี้ย
หนูไม่หนูไม่ได้ยินเสียง
แล้วทีนี้คุณครูก็เอาหู หูเป็นอวัยวะไหมลูก เป็นใช่ไหม
โอ้
คุณครูก็เอาหูไปแอบฟังเอ๊ะมันเสียงอะไรนะ คุณครูรู้ว่ามันเป็นเสียงฟ้าร้อง เป็นเสียงฟ้าร้อง
กูมันโตกูอยู่นี่เหรอ
คุณครู ครับอ่ะนั่งลงค่ะ พอได้คุณครูได้ยินเสียงฟ้าร้องแล้วทีเนี้ย คุณครูก็คิดว่าเอ๊ะเสียงที่คุณครูได้ยินเนี่ยมันเป็นเสียงธรรมชาติหรือเปล่า
ใช่ใช่
หรือว่าเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น
มนุษย์มนุษย์
เป็นเสียงมนุษย์เหรอ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะลอง เสกให้ฟ้าร้องได้ไหม หนึ่งสองสามฟ้าจงร้อง ร้องไหมคะ
ไม่เหรอ
ไม่ร้องแสดงว่าเสียงฟ้าร้องมันเป็นเสียงอะไร
แต่ว่าใช่
ธรรมชาติโอเค แล้วทีนี้คุณครูหลับไปอีกสักพักหนึ่ง มันได้ยินเสียง
น้ำไหล น้ำไหล
คุณครูได้ยินเสียงแบบนี้
น้ำไหล
แล้วคุณครูก็เอาหูไปแอบฟัง
น้ำไหล
เสียงไปแอบฟังบังเอิญว่าคนที่อยู่ข้างบ้านของคุณครูเขาเปิดน้ำทิ้งไว้ เปิดน้ำนี่เป็นเสียงธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้นคะ
ธรรมชาติ มันรู้ว่าจะเป็นผีบดตู้แต่ไง
เสียงเปิดน้ำถ้าเด็กๆไปแปรงฟันแล้วเด็กๆเปิดเองหรือว่ามันเปิดอัตโนมัติ
เปิดอัตโนมัติ เปิดเอง
เปิดเอง ไอโอน
น้องใช้มือปุ๊บ
ไอโอน
แล้วก็ ไว้
เวลาไออุ่นไปแปรงฟัน ไออุ่นเปิดก๊อกน้ำหรือว่าก๊อกน้ำเปิดเองคะ
เปิดเอง
เวลาไออุ่นไปแปรงฟันอย่างเงี้ยไออุ่นเปิดก๊อกน้ำเอาน้ำมาแปรงฟันหรือว่าก๊อกน้ำมันเปิดอยู่แล้ว
มันมันไม่เป็นมนุษย์คุณครู
ออกการลุกขึ้น
ถ้าหนูนะใช่ไหมถ้าหนูหนูนอนหนูหนูนะใช่ไหมเมื่อกี้รู้ได้เสียงอะไรก็แค่ก็แค่
สรุปเป็นเสียงมนุษย์
ใช่
ใช่
หนูหนูเคยฟัง
ใช่ไหมคะ อ่ะ
ถ้าหนูรู้ใช่ไหมถ้าหนูว่าเสียงเสียงหนาด้วย
ต่อไป เรามาดู ร่างกายของเด็กๆลักษณะใบหน้าเหมือนเด็กๆไหมลูก เหมือนไหม
เหมือน
เหมือนเลยอ่ะมาดูว่ามีอะไรบ้างตรงนี้คืออะไรคะ
คือตา
นี่ตรงนี้น้อยๆน้อยๆตรงนี้
ตา เขียว
คิ้วอ่ะเด็กๆชี้คิ้วของตัวเองดูซิไหนไหนคิ้วคิ้วอยู่ไหน
นี่
คิ้วตรงนี้ต่อไปอะไรเอ่ย
เขียว ขา
หูเด็กๆอยู่ตรงไหน
ดูนี่
มีใครไม่มีหูไหม
ตรงนี้
อ่ะหูของเด็ก ไหนอยู่ตรงไหนชี้ไม่ชี้ตัวเด็กชี้ตัวเด็ก อ่ะมีใครไม่มีหูไหมลูก
หนูมีหู
อ่ะมีหูกันทุกคน ไออุ่นกับสตางค์ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
สตางค์มานั่งตรงนี้ค่ะ
โอ้
เชิญค่ะมาค่ะ
ว่าจะไก่เหรอ
ลุกมา ไปนั่งตรงสัญลักษณ์มะเขือม่วงนะคะ มีคนพูดก็ต้องมีคน
ฟัง
เพราะฉะนั้นเด็กต้อง ต้องอะไร
ตั้งใจเรียน
ต้องตั้งใจเรียนอ่ะต่อไปลูกอีกแป๊บนึงนะ ตรงนี้คืออะไรเอ่ยเนี่ย
ตา
ไหนตาเด็ก
นี่
เอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ดู
เอาไว้ดูใช่ไหม
เอาไว้ดูค่ะ
และอีกอย่าง ไม่ได้ดูอย่างเดียว เราต้องรู้จักวิธีการรักษาด้วย ถ้าเด็กๆดูโทรศัพท์มากเกินไปตาของเด็กๆจะเป็นยังไง
ตาบอด
ตาบอดใช่ไหมลูกเพราะอย่างนั้น
ตาบอดด้วยคุณครู
เรา
ต้นหนู
ต้องไปหาหมอ
ไปใช้ทำไมหนูไม่ได้รู้จักเลย
หรอ
ไม่ได้เล่นไม่ได้ดูเล่น
โอเค ค่ะ
หนูว่าตัวน้องพ่ออาบน้ำเอง
ค่ะ อ่ะ ต่อไปอวัยวะต่อไปของเราคือ
คุณครู ก็น่ะ หนูว่าอาบน้ำเองใช้ชุดเอง
อันนี้คืออะไรคะ มือ
มือ
มือเราเอาไว้ใช้จับ
ค่ะ
จับ เราต้องใช้มือให้ถูกวิธีนะลูก
จับสอนจับ จับ
เรามีมือแต่เราไม่เอาไปตบหัวเพื่อนได้ไหม
จับ จับ จับ
ไม่ได้
ได้เอา
ไม่ได้นะ ไม่เอานะ ตีเพื่อนได้ไหม
ไม่ได้
ตีไม่ได้
ไม่ได้
เพราะอะไร
ไม่ถูกต้องเดี๋ยวเจ็บ
เพราะเพื่อนจะ
เลือดไหล เจ็บ
จะเจ็บนะคะ
ว่าเจ็บเลือดไหลเลย
ค่ะ อ่ะ ต่อไปอันนี้อะไรลูก
ขาขา
เราใช้ทำอะไร
เอาไว้เดินเล่น
เอาไว้เดินเล่นใช่ไหมคะส่วนเท้าล่ะเท้า
ใช่ เอาไว้ เอาไว้เอาไว้ใส่รองเท้า
เท้าเนี่ยเอาไว้เตะเพื่อนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
เอาไว้แต่ลูกก่อน
ไม่ถูกต้อง
เอาไว้แต่ลูกก่อน
อ่ะลุกขึ้นมาลุกขึ้น
เอาไว้แต่ลูก
อ่ะเพื่อนๆฟังนะ กัปตันบอกว่าใช้เตะเพื่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะอะไรลูก
เพราะว่ามันไม่น่าดี
เพราะว่า
เพราะเพราะว่ามันไม่น่ารัก
เพราะว่ามันไม่น่ารัก และเพื่อนก็จะทำไมเจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บนะคะค่ะ
เจ็บแสบมาก
ขอบคุณค่ะ ต่อไปต่อไปอันนี้อะไร
อันนี้มือค่ะ
แขน
แขน
แขนใช่ไหม
ใช่
อ่า ต่อไปอันนี้อะไร
ป้า
ปากไหนปากของเด็กๆ
ป้าคนเด็กๆดี
ปากของเด็กๆ
เอ้ย
แล้วปากเรามีไว้ทำอะไรล่ะ
เอาไว้ไปกินข้าว
กินข้าวใช้พูดได้ไหม
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
ได้สิ
ไม่ได้ ได้
นี่เด็กๆไหนลองเหม็นปากแบบนี้ พูดไม่ได้แหละ พอปล่อยปากออก พูดได้ เด็กๆในห้องนี้สิบห้าคน คุณครูคนเดียว อ่ะฟังคุณครูคนเดียว ถ้าเด็กๆพูด อ่ะปล่อยปากได้ลูก ปล่อยปาก อ่า ปล่อยปากแล้วนะ เด็กๆสิบห้าคนคุณครูคนเดียว ถ้าเด็กๆพูด ถ้าเด็กๆพูดทุกคนอย่างเงี้ย แล้วคุณครูพูดคนเดียวจะได้ยินคุณครูไหม
ไม่ได้ยินไม่ได้
แล้วเราใช้ส่วนไหนฟัง เราใช้ส่วนไหนในการฟัง
หู
ใช้หูเก่งมาก ต่อไปต่อไปอันนี้อะไรนะ
ตา
อันนี้อันนี้
จมูก
จมูก จมูกเอาไว้ใช้ทำไม
เอาไว้ดมเอาดม
เอาไว้ดมกลิ่น เด็กๆยื่นมือออกมาแบบนี้ ดมมือตัวเองดูสิ ล้างมือแล้วหอมไหมคะ
หาไม่หา
หอมไหมคะ
ไม่หา
หอมอาสตังเป็นอะไรลูก นั่งค่ะ
ถ้าตาไปลาแกไปดู
ลุกขึ้น ลุกขึ้นค่ะเพื่อนเพื่อนได้ไหมคะ
ดู ตอนหนูที่ว่าใช่ไหมไม่
จะนอนแบบนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ถึงอะไร
เอาไปข้างหน้าจะไปเลยใช่
ยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ถึงเวลานอน
อยากก็ไปข้างหน้าเลยเป็น
อืม อันสุดท้ายและอันสุดท้ายและอันนี้อะไร
คุณพ่อแล้วก็หนีเลย
ผม อ่ะจับผม เด็กหญิงต้องมัดผมเพราะไม่อย่างนั้น จะมีเหาใช่ไหมลูก
เสือขาไว้มัดผม
แล้วเวลากินข้าว แล้วเวลากินข้าวกินอาหาร ผมก็จะไปติดกับอาหารใช่ไหมคะ เรารู้แล้วเนาะหน้าที่แต่ละอย่างของอวัยวะเนาะอ่ะทวนกันอีก หูมีไว้ทำอะไร
เอาไว้ฟัง
ตา
ตาเอาไว้ดู
จมูก
เอาไว้เอาไว้ดม
ดมกลิ่นปาก
ปากไว้พูดใช่
มือ มือ มือ
เอาไว้เอาไว้จับ
เท้า
เอาไว้เดิน
ขา
เอาไว้เดินเดิน
ก็ น
ก็เอาไว้เนี่ยเอาไว้เชียร์
ก้นเอาไว้นั่งโต๊ะ
ใช่
อ่าโอเค ต่อไป เราจะมาเรียนรู้
อย่าทำแบบนี้อ่ะ
สตางค์สตางค์ลุกขึ้น
คุณครู
อ่ะลุกขึ้นก่อน
หนูอย่าทำแบบนี้อ่ะ
เดี๋ยวคุณครูพาทำ
เจ็บขา
ต่อไปเรารู้จักแล้ว เรามาเรียนภาษาอังกฤษกันดีกว่า อ่ะ อย่างแรก มือ
มือ
อ่านว่า hand
เอาไว้
อ่ะ สะกดตามนะ H
เอ
A
เอ
N
เอ็น
D
ดี
hand
เอ็น
แปลว่ามือ
แปลว่า
ไหนมือมือมือ
มือ
สะบัดแรงๆสะบัดแรงๆโอเคต่อไป
พอบาดแรงแรงบาดแรงแรงตามมามา
ใบหน้าของเรานะลูก ใบหน้าของอา sit down ค่ะ sit down ค่ะ ใบหน้าอ่านว่า face
เป๊ะ
face
ลาวา
F
เอ
A
เอ
C
ซี
E
อี
face
เฟ
แปลว่าใบหน้า
วาวา
เออ ต่อไป อันนี้อะไรนะ
ตา
ตา
ตาตา
E
อี
Y
วาย
E
อี
อ่านว่า eye
อาร์ไอ
eye
ไอ
แปลว่าตา
แปลว่าตา
ต่อไปนี่อะไร นี่อะไร
หู
หูใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้หู E
อี
A
เอ
R
อา
ear
เย
ear
เย
ear
เย
แปลว่า
หู
หู อ่ะ ต่อไป อันนี้อะไร อันนี้อะไร
จมูกจมูก
จมูก nose
จมูก
N
เอ
O
โอ
S
เอ
E
อี
nose
โน
แปลว่า
หู
แปลว่าอะไรนี่
หู
นี่
ขี้ตา
นี่
ตืด
แปลว่าอะไรนี่
จมูก
จมูก อ่ะ ต่อไป อันสุดท้าย
ปาก ปาก
mouth
ปาก
M O
โอ
U
ยู
T
ที
H
เอ
mouth
เมา
แปลว่า
แปลว่า
แปลว่าอะไร
แปลว่าปาก
ปาก เด็กๆสามารถเอาสื่อนี้ไปถ่ายเล่นกับเพื่อนได้นะคะ
จะตก
อ่ะ ก่อนที่เราจะไปทำใบงานเด็กชายเด็กหญิง แล้วก็มีเกมการศึกษาด้วย ก่อนที่เราจะไปทำอ่ะนั่งก่อนเดี๋ยวให้ดู ก่อนที่เราจะไปทำเรามาทวนกันก่อนได้ไหม
ได้
อ่ะยืนนั่งก่อนนั่งก่อนไม่ใช่ยืนไม่ใช่ยืนอ่ะนั่งดีๆตัวตรงมองมาหาที่คุณครู
ฟ้าเหรอ จมูก
เพราะว่าเรามีคนพูดก็ต้องมีคน
ฟังฟัง
ถ้าเด็กไม่ตั้งใจก็คือเด็กจะไม่รู้เรื่องใน การเรียนในวันนี้นะคะอ่ะ
เพื่อนเราก็มีแล้วด้วย
ใช่ อ่ะไหนไหนอยากฟังหูมีไว้ทำอะไร
เอาไว้ฟัง
ตาเรามีไว้
ดู
จมูกมีไว้
ไว้ดมที่
ดมกลิ่นไม่เอาไม่พูดพูดแบบนี้ไม่ได้นะคะจมูกมีไว้สูดดมปากล่ะปาก
ไว้พูด
ปากมีไว้พูดแล้วก็มีไว้
เอาไว้ กินเอาไว้กินข้าว
มีไว้กิน อ่าโอเค เรารู้ในส่วนนี้แล้วเนาะต่อไป ต่อไปคุณครูก็จะให้เด็กๆทำใบงาน นะคะ โอเคค่ะก่อนที่เด็กๆจะทำใบงานคุณครูจะเรียกชื่อให้เด็กมาหยิบใบงาน พอหลังจากที่คุณครูเรียกชื่อแล้วรับใบงานไปแล้วให้เด็กๆมานั่งบนโต๊ะโอเคไหมคะคุณครูจะไม่ให้ลุกทีละไม่ให้ลุกเป็นกลุ่มคุณครูจะให้ลุกมารับใบงานทีละคนนะลูกนะ สายตาตะกร้านี้ตัวนี้ ใส่ตัวนี้ มา เดินมาเลยเดินมาหยิบหยิบไม่ต้องรอกันไม่ต้องรอกันหยิบเลย หยิบเลยไม่ต้องรอกัน ไม่ต้องหยิบเลยไม่ต้องรอกันหยิบ ไปหยิบแล้วหยิบมา ไปวิ่งหยิบเลยหยิบเลย โอเค ไม่รอนะไม่รอนะไม่รอนะหยิบหยิบหยิบ พี่ภูหยิบพี่ภูหยิบพี่ภูหยิบ หยิบก่อน ไม่ต้องรอนะ ไปหยิบ เอาของฝ่ายนี้ก่อนนะ หนึ่งสองสามสี่อ่ะนับช่วยกัน
หก
เจ็ดแปดเก้า
สิบ
สิบ สิบเอ็ด
สิบสองสิบสามสิบสี่
สิบห้า ทางนี้ได้สิบห้าลูกแล้วมาดูทางนี้จะได้กี่ลูกนะนับช่วยกัน
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สอง สาม สี่ สิบห้า อ้าว ได้เท่ากันเลย แสดงว่าอ่ะไปยืนก่อน ไปยืนก่อน แสดงว่าวันนี้ วันนี้ เด็กๆชนะเท่ากันอ่ะปรบมือให้ตัวเอง อ่ะวิ่งเหนื่อยไหมคะ วิ่งเหนื่อยไหมอ่ะน้องภูมิไม่เอาอ่ะเด็กๆไปยืน หลังจากที่เราวิ่งมาเหนื่อยแล้ว สะบัดมือกันหน่อย ผ่อนคลายกันดีกว่าเร็วๆผ่อนคลายสะบัดมือเร็วก่อนเข้าวิ่ง อ่ะเด็กเข้าแถวตัวเองสิ แถวตัวเองอยู่ไหนเข้าสิ สะบัดมือสะบัดมือปาลิน ปาลินปาลินสะบัดมือน้ำเงินสะบัดมือ สะบัดแรงๆเลยสะบัดแรงๆอ่ะเตะเท้าออกไปข้างหน้าเตะเท้าเตะเท้าเตะเท้าตบเท้าตบเท้าตบเท้า เท้า เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยโอเคจะให้ไปล้างมือ ล้างมือแล้วก็ดื่มน้ำให้เรียบร้อยนะคะอ่ะปรบมือให้ตัวเอง โอเคต่อไปเราจะมา เล่นเกมกันดีกว่า
เกมอะไร
เกมการศึกษา
คุณครู
ครับ
ให้เล่นก่อน
เดี๋ยวให้เล่นครับเล่นตรงนี้ก่อนเนาะเกมของคุณครูเยอะแยะเลยมีชื่อว่า เรียงลำดับอนุกรมเด็กๆคุ้นไหมคะ เคยได้ยินไหม อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้นั่งเป็นกลุ่มสามกลุ่มกลุ่มละห้าคนเด็กๆจัดกันเองได้ไหมนั่งข้างล่างนี้แหละได้ไหมหรือให้คุณครูจัดให้
คุณครู
อ่ะโอเค